เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมขออนุญาตเว้าเว้าง่ายๆแบบนี้ว่าหนึ่งอาศัยความเอาใจใส่เด้อ มันจังสิกลายไปเป็นว่าซอฟต์พาวเวอร์พี่น้องเขาปลูกกินผักผักปลูกกินได้ในบ้านเฮานะครับเป็นชุมชนแรกที่ปลูกผักกินเองบ่ต้องมาขาย
ในวันนี้เราพาทุกท่านมาที่กิจกรรมขับเคลื่อนสวนผักคนเมืองนะคะ ตามโครงการพัฒนาการจัดการอาหารในชุมชน ภายใต้โครงการสร้างสุขภาวะ เพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนเทศบาลเมืองมหาสารคามเราอยู่กันที่วัดธัญญาวาสค่ะ สำหรับสวนผักคนเมืองค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายความคิดนะคะ ให้เกิดการปลูกผักในเมือง เป้าหมายก็คือการที่ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ทั้งด้านอาหารแล้วก็ด้านการรับประทานพืชผักผลไม้นะคะ ได้อย่างเพียงพอค่ะ ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะคะ โดยการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีใดๆ อีกทั้งยังช่วยสร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยในเมืองอีกด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีนายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามค่ะ นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล และนายสมศรีแสนทวีสุขรองปลัดเทศบาลนะคะ ได้กล่าวทักทายต้อนรับแล้วก็ให้ความรู้แก่พี่น้องในชุมชนนะคะ จากนั้นค่ะก็เป็นกิจกรรมฐานการเรียนรู้การปลูกผักคนเมืองนะคะ โดยวิทยากรจากสถาบันวิไลรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสานนะคะ แบ่งเป็นสามฐานด้วยกันค่ะ ฐานแรกก็คือการเตรียมดินและปุ๋ยสวนผักคนเมืองนะคะ ฐานที่สองเป็นการปลูกสวนผักคนเมือง และฐานที่สามค่ะ การบำรุงรักษาสวนผักคนเมืองนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะมีการสรุปผลของกิจกรรมค่ะ
เทศมนตรีเมืองมหาสารคามครับผม
ว่า อ่าปลูกในบ้านตัดแต่งให้มันงาม งามแล้วบ่พอ กินได้พอ
ห้าสิบคืน เอายกยกได้ตัวกันได้ได้ตัวกันสิว่า
และนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะในส่วนของการปลูกผักในเมืองค่ะ อันนี้ตัวอย่างของแปลงผักนะคะที่สามารถใช้ได้ในบ้านของเรานั่นเองแล้วก็ดินนะคะ และนี่ คือตัวอย่างผลผลิตที่ได้ค่ะ